ลึบก็ได้ดึงตืดเดียวในหนึ่งแก้วนะคะแก้วพอดีไม่ต้องแก้วเยอะเกินนะคะก่อนเช้าก่อนออกวิ่งก่อนตื่นขึ้นมานะคะ ใช้หนึ่งช้อนกาแฟนะคะตักหนึ่งช้อนกาแฟใส่ลงไปในน้ำร้อนน้ำอุ่นนะ แล้วก็ผสมกับมะนาวบีบนะคะกาแฟดำสักหน่อยนึงนะ อัดไปเลยค่ะอัดทุกเช้าพร้อมทุเรียนถ้ามันมีหน้าทุเรียนก็ทุเรียนเม็ดหนึ่งนะคะทุกคนอันนี้เป็นเรื่องดี เอ่อชีวะชีวจิต เริ่มต้นชีวจิตและตอนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะหนึ่งคนที่เข้ามาแวบๆนะคะ ถ้ามีมีขายยาอยู่ก็ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะคะเพราะว่าเราทำตามกติกาเนาะแล้วเราก็จะทำเป็นไฮไลท์ไปเรื่อยๆนะคะไฮไลท์ของเราอ่ะนู่นแหละดูไปยาวๆไปจนถึงเกือบ อ่าครึ่งเดือนหน้านู่นนะคะเพราะซันญ่าจะขึ้น เราจะขึ้น อ่าไฮไลท์เนี่ย วันละสองสามรอบไปเลยนะคะอ่ารอบแต่ละรอบมันจะได้ไม่มีสีเสื้อเหมือนกันง่ายคุยคนละแบบนะคะวันนี้โภชนาการนะคะในช่วงจังหวะนี้เอ่อลัง โอ้เดี๋ยวลูกค้าก็จะเข้ากรกฎาคมนะคะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเราก็จะจัดต้นไม้ของเราให้มันดูโอเคนะคะพอต้นไม้ดูโอเคก็จะมีพวกสถานที่นี้แหละเลาะๆนะไม่ต้องเรื่องเยอะนะคะแล้วก็เตรียมผ้าปูที่นอนกับผ้าขนหนูไว้ให้พร้อมก็แล้วกันนะคะเรื่องพวกนี้คนเข้ามาอยู่กับเรานะคะเราก็จุใจ เพราะบ้านเรามีผ้าขนหนูผืนเก่าอยู่เยอะเลยนะคะเราก็เอาผืนเก่าคู่กับผืนใหม่นะคะเพื่อเราจะได้โละเอาของเก่าออกให้ได้นะ ของเก่าเมื่อจะสิบปีที่ผ่านมานะเพราะว่าเราใช้ถุงตะข่ายใส่มันเนาะ มันก็ยืดอายุให้เราเสร็จทีนี้พอลูกค้าจะเข้ามาปีนี้เราก็เริ่มต้นเราไปซื้อของใหม่มาสองปีแล้วยังไม่ได้เอาถอดออกจากถุงเลยนะคะเดี๋ยวต้องไปค้นจากในถุงมานะคะว่า เอ่อในถุงของเรานั้นมี มีกี่ผืนถ้าสิบสองผืนลูกค้าเข้ามาพอดีปนคละคละกับของเก่าเนาะ แล้วก็สักสี่วันหรือสามวันเราก็จะเปลี่ยนให้เขาครั้งหนึ่งครั้งละสองผืนเนาะ ก็ให้เขาเอามาวางไว้ที่หน้าตรงที่เราจัดไว้นะว่าเอาผ้านี้ไปเอาของใหม่ของเก่ามาให้ฉันนะ เราก็จะเริ่มต้น กับตัวเราเองนี่แหละนะจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่มันมีอยู่แล้วถ้าเราทำให้มันดูดีมันดีอยู่แล้วนะคะทุกคน เรื่องของอดีตแรงงานต่างด้าวนะคะไปอยู่ต่างแดนมานานทำไมถึงกลับมาอยู่มาเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่เกาะพะงันนะคะถ้าเพื่อนคนไหน เห็นหัวข้อจั่วแบบนั้นไว้ก็มาคุยกันได้มาฟังกันได้นะคะฟังกันยาวๆแต่ถ้าฟังสั้นคือเราตัดมันเป็นแค่ไฮไลท์ห้านาทีนะคะ มันก็จะขาดตอนหน่อยเนาะแต่ถ้าอยากจะรู้ เอ่อเรื่องต่อยอดยาวๆก็เข้าไปตรงที่เอ่อ playlist ของอยู่ต่างแดน เอ่อชีวิตของแรงงานต่างแดนกลับมาเป็น กลับมาก็ได้เป็นเจ้าของเอ่อรีสอร์ทบังกะโลนะคะ บ้านเราเครือญาติเราก็มีรีสอร์ทห้าดาวสามดาว และก็ไม่มีดาวคือของเรานี่นะคะ มีหลายราคาให้เลือกนะคะ ของเรานี่ก็กลุ่มสะพายเป้เที่ยวนะ พวกสะพายเป้เที่ยวที่ประเภทว่าเขามาสองสามวัน วิ่งผ่านเกาะพะงันเกาะเต่าเกาะสมุยนะ อันเนี้ยเหมาะมากเลย แต่ถ้ามาอยู่นานๆหน่อยก็ต้อง ถ้าสิบห้าวันขึ้นไปส่วนใหญ่เขาจะเอาตามบ้านเช่า แต่เขาอยากอยู่กับเราโดยที่ไม่ต้อง include ไม่ต้องไปจ่ายค่า ของเราอ่ะ ไม่เออมันมี include ค่าน้ำค่าไฟใช่ไหม แต่ถ้าเขาอยากไม่ include เขาก็ต้องไป จ่ายค่าน้ำค่าไฟแยกคือบ้านเช่านะคะ บ้านเช่าเขาก็จะเช่ารายเดือนก็จ่ายล่วงหน้าอย่างน้อยสามเดือนสองเดือน แล้วแต่เจ้าของ เอ่อธุรกิจนั้นจะตกลงกับลูกค้าว่าอย่างไงเนาะ แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้คนตอนนี้เริ่มขยับตัวเลิกจากการจ่ายคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับเว็บไซต์เขาก็จะเปิดหน้าเพจกันนะคะ ให้จองเนาะส่วนใหญ่ของเราก็จะเจอแบบเปิดหน้าเพจแล้วเด้งมาที่เว็บไซต์อยู่ดีนะคะ อันนี้ก็จำเป็นนะคะเพราะว่าเราเอ่อ open for all guests everywhere in the world, every country, every nationality นะคะ Welcome for everyone come to the island นะ ประมาณนี้แหละ แล้วช่วงนี้